โอเคครับผม พูด รอบที่3แล้วโอเค วันนี้ผมจะมา ตอนนี้เราอยู่ในเกม Toram Online นะครับผมวันนี้จะมาสอนการเล่นเบื้องต้นของสายซามูไรนะแบบเล่นเบื้องต้นหมายถึงแบบว่าการ กด skill buff combo อะไรพวกนี้นะแบบมาหา สำหรับคนที่แบบ อยากจะทำ เขาเรียกอะไรอะ stack combo อะ พูดไม่ถูกเหมือนกันอะเนี่ยไอ้ combo point เนี่ย ที่แบบที่เริ่มแรกมันมาก็จะให้ได้แค่นี้นะ แล้วแบบถ้าอยากจะขยายช่องเพิ่มขึ้นมาเราก็ต้องเก็บเวล combo นะ สำหรับ combo ที่พอจะเก็บไว้ได้ก็จะเป็นไคริกิเนาะเป็น combo buff กับเทพลมกดนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะเป็นนี่ Decoy Shooter นะฮะผมกับเนี่ย Ad-lib ผมก็ไม่ค่อย จะจำชื่ออะไรพวก skill ได้เท่าไหร่หรอกนะเพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะส่วนID นี้ก็ซื้อมาด้วยเนาะ แล้วก็ อันนี้เก็บอันนี้น่าจะเก็บเวล combo ไม่ได้มั้งแต่ว่าผมอันนี้มันเป็น skill อันนี้อยู่แล้วเนาะ skill เรียกอะไร skill ไม่ตายอ่ะskill แรงๆแรงสุดๆเลยนะในตอนนี้สำหรับ ของผมซามูไรตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่แรงที่สุดสำหรับสายทุกสายนะสำหรับซามูไรของผมเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะ กาลิว ผมละงงกับไอ้ skill อันเนี้ย ชื่อ อันนี้เทนริวอันนี้กาลิวไหนล่ะนี่ โอเคแล้วก็อันนี้ชื่อโคตรยาวเลยเนี่ยคาซุมิ เฮ้ยไม่รู้จะเรียกว่าอะไรคาซุมิแล้วกันนะ ส่วน skill ที่จะกดก็จะมีที่ต้องกดใช้บ่อยๆก็จะมี combo กาลิวเราเนาะแล้วก็จะเป็นไอ้คาซุมินี่นะ หน้านี้ไม่มีละแล้วก็จะเป็นเดี๋ยวแล้วก็หน้านี้ก็จะเป็น อะไรนะกิเทนริวเหรอ เทนริวนี่แหละมั้ง เดี๋ยว แล้วก็จะมีอันนี้นะไอ้สามดาบเนี่ยนานๆทีก็จะกดใช้บ้างนะ แล้วก็จะเป็นหน้านี้ก็จะใช้ทุกอันเลยยกเว้นอันล่างสุด อันนี้ก็จะไม่ใช้ก็แล้วแต่เนี่ยไอ้ลองจากอันล่างสุดนะ ส่วนที่เหลือใช้หมดมาเริ่ม ก่อนที่เราจะมาบวกบอสไอ้บวก mini boss ตัวนี้ ผมจะชอบกดลมกดไปก่อน2ทีนะฮะแล้วก็เข้าไปเลย แล้วพอมันทำท่ากระแทกพื้นอย่างนี้ปุ๊บก็ใช้คาริกิเลย combo buff เราโอ้กระตุก มาพอมันไล่ skill ใหญ่นะผมเรียกเป็น ulti หรือ skill ใหญ่ก็ได้เรียก skill ใหญ่ของมันเลย ผมก็จะมาไล่ skill มาไล่ decoy นะฮะ อย่าลืมดูลมกดของเราด้วยนะฮะถ้ามันใกล้จะหมดก็ กดนะครับ เอ้ยพอมันกระทืบพื้นปุ๊บเราออกมาฟันด้วย skill อะไรเทนริวใช่ไหม กด combo buff ใหญ่ เอ้ยอันนี้ออกปุ๊บไล่ decoy ฟันไปฮะ ประมาณนี้เลย ลมกดจะหมดไล่ combo buff นี่มันก็จะเป็นการเก็บ level combo ไปในตัวด้วยนะ เอ้ยพอมันพุ่งใช่ไหมเราก็หลบฮะ หรือไม่ก็ยืนตรงต้นไม้นะเห็นไหมมันจะติดต้นไม้อย่างนี้นะ แต่ก็ระวังด้วยนะผม ส่วนใหญ่ผมก็จะหลบเอานะ กลัวด้วยผมเวลานี้ปุ๊บ decoy ต่อเลยฮะ combo buff จะหมดกด combo buff แล้วก็เทนริวไป ส่วนใหญ่ก็จะเทนริวนะพอมันยืนค้างพอมันไล่ skill ใหญ่มันจะยืนค้างนานก็เทนริวไปฮะ สี่ครั้งปุ๊บกดอะไรนะใครอะไรไม่รู้ลืมชื่อละ ลมกดจะหมดกดลมกด พอมันใกล้จะหมดแบบ2 วิ 3 2 2 3 วิก็กดลมกดเฉยๆก็ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยว เนี่ยมันจะมาไล่ไคลีกิก่อนถ้ากลัวแบบมันหมดนะขี้เกียจเก็บ stack ก็ไล่ลมกดไปก่อนอะไรอย่างงี้นะ เฮ้ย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 ไม่ตายได้ไงวะ กลัว เฮ้ย อันนี้ผมไม่รู้ฮะ แต่กี้ทุกคนน่าจะเห็นเนาะ เห็นไหม ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมผมไม่ตายมันมิดด้วยผมไปกด skill อะไรหรือเปล่าเพราะว่า skill ของ ซามูไรเนี่ยมันจะมีพวก skill สนิวอะไร skill นั้น skill นี้เนาะที่ทำให้ไม่โดน damage นะฮะ ผมก็ไม่รู้กันเดี๋ยวผมรวนตอนนี้ผมรวนเดี๋ยวผมขอจัดระเบียบก่อน คือ ตรงนี้มันน่าจะไล่ลมไม่ใช่ลม มันน่าจะไล่อันนี้ไม่ได้นะ ไล่ decoy ไม่ได้เพราะมันน่าจะติดต้นไม้นะผมเคยแล้วไอ้ร่าง decoy เราก็จะมาอยู่ข้างหลัง นะผมเคยเป็นนะ มันต้อง โอ้โห โอเค เดี้ยงครับ โอเคเอาใหม่ ตะกี้ค่าแต่พูดถือว่าเป็นการสอนนะ <laughs> สาระเล็กๆน้อยๆก็เอานะคือ ซามูไรเนี่ยเวลาเราอยู่ห่างไกลๆใช่ไหมแล้วเรากดโจมตีใช่ไหมมันจะเป็นการพุ่งฟัน2ทีนะ ไม่น่าจะพุ่งฟันทีเดียวหรอก การพุ่งฟัน2ทีเนี่ย มันจะทำให้ MP เราอะเด้งขึ้นเยอะกว่าการฟัน1ทีนะฮะ มันก็ต้องอยู่แล้วปะฟัน2ที อ่ะมันก็ถือว่าแบบเป็นการเก็บ MP เริ่มต้นก่อนจะตี mini boss เลยนะ มา พอไล่ skill นี้ปุ๊บกดคาริกิ warp เราเข้าไปตีนะ เนี่ย ผมจะอันนี้ เขาเรียกผมจะอะไรล่ะ ผมจะให้ไม่ใช่ ผมจะแนะนำว่าให้ ฟันแล้วพุ่ง กดเดินไปข้างหลังทีหนึ่งเนาะเพื่อให้มัน พุ่งไปฟันอีก อย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บไหลมา ปุ๊บปุ๊บเห็นไหม MP เราจะ recharge ได้เร็วมากเลย แล้วก็เทนริวไป ไม่ต้องให้มันสีก็ได้นะ แรกๆมันอันนี้นะมันวิมันจะยังน้อยนะในความรู้สึกของผมนะ การ cooldown ที่มันจะหมดของเทนริวรู้สึกมันจะ ไวอ่ะ ฟึบ อะไรครับ ดีคอย ลมกดจะหมดไล่ลมกดไปก่อน เทนริว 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 แล้วก็คามิสึอะไรไม่รู้คามิคามิอะไรสักอย่าง <laughs> combo buff ไปฮะ นะ ได้ MP โคตรเยอะ เอ้ย กระตุก โอเค slash เขาเรียกอะไร เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ลมกดจะหมด ลมกดไป เทนริวไป อันนี้ต่อ เป็นไง แค่นี้ฮะไม่มีอะไรเลย แต่ลืม ดีคอย ไม่เป็นไร ชึบ เป็นไง นี่เลย แค่นี้เลย พอมันพุ่งไกลๆฮะ เนี่ย skill เนี่ยสามดาบเนี่ย เห็นไหมมันจะพุ่ง เอ้ย skill นี้ไม่ได้แนะนำหรือแนะนำไปแล้ววะ อันนี้หมด ไปเทนริว ลืมอีกแล้ว ลืมดีคอย โอเค โอเค อันนี้ต่อ ไอ้คาคุมิสึเนี่ยจะรู้กันเนาะ หรือถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill ของ ซามูไรให้ฟังกันใหม่อีกทีนะครับ ปึ๊บ เข้าไปฟันฮะ อึ๊บ ผมก็ไม่รู้ผมลงลืมๆเนี่ยอัดไป คลิปนี้คลิปที่3แล้วเนี่ย ไม่รู้อธิบายหรือยัง เดี๋ยวค่อยอธิบายไว้คราวหลังแล้วกันเนาะ อันนี้เอามาเป็นการแบบชี้แนะการเล่นเบื้องต้นแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ย้ำว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะใครที่พอรู้แล้วก็ปิดไปฮะแต่ถ้าใครอยากดูรับชมเพื่อความบันเทิงสำหรับตัวของผมก็ เชิญรับชมรับฟังกันได้ครับ <laughs> อะไรนี่ โอเคฮะดีคอยมา เก็บ MP ปึ๊บ ยังไม่ได้ลอง skill นี้เลยอะอยากลองเดี๋ยวขอลองก่อน มันแรงไหม 1,400,000นะครับผมในตัวของผมทำได้แค่ 1,400,000เองนะ เพราะว่า ไอเทมของผมคืออ่อนด้อยมาก อันนี้ให้ดูหรือยังว่าลืมเหมือนกัน ช่างเถอะก็ นะดาบก็อันนี้นะ ชุดก็ ไม่มีเลยฮะ ไม่มี stack เลยชุด หมวกอ่ะหมวกอันนี้โอเค น่าจะโอเคนะ หมวกนี้น่าจะไม่เปลี่ยนเนาะ ส่วนแหวนเนาะ แหวนก็น่าจะใช้ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะหาลองซื้อเสื้อซื้อดาบ ดาบไม่น่าซื้อ น่าจะซื้อหินมายัดก็พอนะ แล้วค่อยไปเจาะ2รูเอา มนต์คัมภีร์ก็อันนี้เนาะ ความเร็วโจมตีนะฮะ ประมาณนี้ ส่วน status ก็ STR แล้วก็ Dex เนาะ แต่บางคนเขาก็อัพ AGI แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมต้องอัพอะไรเลย ผมอัพอันนี้ไปตามนะครับผม เพราะว่าผมไปดูช่องหนึ่งมานะ ไม่บอกว่าช่องอะไร นะฮะ ใน YouTube หาเลยกันเลยนะ โอเค เบื้องต้นนะฮะ ถ้ายอดคนดูเยอะ กดไลค์ โอเค คอมเมนต์ ถ้าอยากให้ผมอธิบายเกี่ยวกับ skill ของซามูไรเดี๋ยวผมจะทำให้แล้วกันเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ไม่มีท่าสวัสดีด้วยโบกมือบ๊ายบายกัน บ๊ายบาย